อ๋อสวัสดีครับตอนนี้เราก็จะแบกแค่ มารีวิว Epic Eye ว้าวว้าวโอ้ กว่าจะได้มา แต่ คือ Epic Eye จะบอกเลยว่า ไม่คุ้มที่กูตีไว้ไงนะ คือ เอาจริงมันถือว่าใช้ได้มันใช้ได้นะ เนี่ย damage สี่หมื่นสองพันห้าร้อย มันจะปล่อยมายี่สิบอันนะ ก็ผมไปคูณแล้วนะ ปรากฏว่า โอ้โห damage เก้าแสนกว่าไม่ถึงล้านนะ แต่ความเร็วมันไวกว่า Among Us เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่านิดนึง นะ แล้วก็ เออลาเชอร์ คุกกี้นะ ก็วิธีการได้นะ ก็จะเป็นของฮิวแล้วก็ Dark Candy นะ ที่ผมก็บอกไปแล้วนะ ต้องตี The King ตรงหอคอยนะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้คือก็ตีไอ้ตัวนั้นไอ้ที่มันได้ ได้จักรยานแหละ นะ ก็สับ epic eye หาได้ยังไง ซึ่งเรียกว่าผมแนะนำว่าให้เล่นกันหลายคน เพราะบอกตามตรงยากมาก เนี่ยเราเข้ามา เนี่ย Epic Sand ผมบอกเลยว่า ผมเล่นคนเดียวอะ ผมใช้ไอเนี่ย อ่ะไอเนี่ยที่แบบผมก็ใช้ ห้า พัน P นะ คือผมนั่งฟาร์มมาเพื่อจะเก็บไอเนี่ยไปซื้อนี่เว้ย มันความแรงความแบบ damage มันเท่ากับไอ้นั่นเลย ไอ ไอเอสนั่นอะไรสักอย่างเนี่ย ที่ผมรีวิวไปนะ แต่แต่แค่ แบบว่าตีไกลกว่านะ ผมเลยเอามานะ แล้วผมก็ใช้ นี่โซแอดกอนะ คือเป็น skill แอดกอจะปล่อย ลูกไฟไปก็จะระเบิดตู้มนะ damage หกแสนนะ แล้วก็จะติดสถานะ burn ด้วยนะ ติดติดที่เสียสะสามหมื่นนะ ติดเรื่อยๆเลย นะ เอาละแต่ผมผมอาจจะแบบอะไร อาจจะแบบมี battle pass ที่เยอะมาเลยอาจจะเพิ่มไปเยอะมากนะ เดี๋ยวรอ skill ก่อนนะ อ่ะ epic eye ได้ยิงเงี้ย ตอนแรกตอนที่ผมเห็นครั้งแรกผมนึกว่าเป็นแสนนะ แต่ที่ไหนได้มันหลักหมื่นนะ แล้วผมจะเนี่ย skill ก่อนนะอ่ะดูดูดู โอ้โหขยายหน้าจอก่อน เออ โอเคนะ นี่นะ โอ้โอ้ค้าง เนี่ย skill ก่อนนะ เออนี่ มันก็จะการทำงานนี้ก็จะปล่อยลูกไฟใส่ตู้ที่ที่จริงมันจะปล่อยเป็นลูกไฟแล้วก็ใส่นะ ติดสถานะทีบางทีอ่ะผมได้ พอดีผมสุ่มเว้ยแล้วผมได้ไอแอดกอร์ ที่มันดีมาก นะผมได้แอดกอร์สองครั้งนะ ครั้งแรก damage หกแสนนะ ครั้งนี้คือ damage หนึ่งหนึ่งเจ็ดแสนนะ โอ้โหโคตรดีอ่ะ แล้วมันเพิ่มมาอีกห้าหมื่นอ่ะ เจ็ดแสนกว่า เออ นะ ส่วนนี้ก็เพิ่มเลือดนะอันนี้ <laughs> เป็นคุกกี้นะ แจกไป นะ แล้วก็ แล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรบ้างหรอกแค่มารีวิว หน้าของ Epic Eye นะ ก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ที่การหาก็ตีบอส Epic Sand นะ ผมบอกเลยว่า ยากมาก แล้วก็ อันนี้หาง่ายๆนะ มียี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้ ห้าสิบที แต่ตัวนี้เป็น พี บี อยู่เลยสงสัยคนข้างลืมแก้ไขนะ ยังเป็น พี บี อยู่นะ ก็ใช้ห้าสิบนะ ให้ห้าพันนะ แล้วก็ใช้เวลใช้ reset ยี่สิบ แล้วก็ใช้ตังค์ สี่สิบล้านนะ อันนี้ผมว่าง่ายๆแล้วหาตังค์ ผมสายฟาร์มผมฟาร์มตั้งแต่เที่ยง ก็เลยผมฟาร์มตั้งแต่ไม่ใช่เที่ยงคืน เออเที่ยงคืน เที่ยงคืนติดตีห้า ตีทูเกตเตอร์ ไม่ใช่ดิเที่ยงคืนถึงตีสามแล้วก็อีกสองชั่วโมงไปตี epic Sand นะ คือผมฟาร์มแล้วตอนนี้ผมอัดอยู่คือ หกโมงมั้งเดี๋ยวผมขอปิดก่อน เนี่ย ผมอัดตีห้านะ คือแบบโอ้โหไม่ได้นอนเนี่ย ก็ถ้าเกิดใครที่ add friend ผมแล้วแหละ และตอนประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายหนึ่งบ่ายสองอ่ะ อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เห็นผมเล่นนะ เพราะว่ากูหลับอยู่เลย คือผมเป็นคนที่ว่านอนดึกอยู่แหละ นะก็จะเสียงแปลกๆหน่อย นะตาก็จะดำๆแต่ไม่ดำมากนะ นะก็อย่าลืมกดกดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจด้วย ที่กูสัตว์ดี บอส epic Sand มันแนนมาก ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ sub ด้วยนะเดี๋ยวผมจะ รีบไปตัดต่อแล้วค่อยลงตอน บ่ายโมงนะ หรือไม่ก็ อาจจะมาอาจจะบ่ายแบบผมบอกไม่เกินเย็นแน่นอนนะผมลงเลยก็ได้ เดี๋ยวตอนนี้ผมลงเลยก็ได้นะผมจะลงตอนนี้กันนะ ผมเดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วลงเลย นะโอเคนะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้ว
ตอนนี้ผมมีดิสนะอย่าลืมไปเข้าดิสด้วยนะทุกคน นะตอนนี้ เราทำการตั้งค่าหรือตั้งอะไรเสร็จแล้วนะ อย่าลืมเข้าดิสไปด้วยเดี๋ยวผมทิ้งดิสใต้ใต้คลิปไปเลยนะ ก็อย่าลืมด้วยนะ โอเคนะ